ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมตุ้ยแมดทอยนะ เราจะมารีวิวนะครับ นี่เป็นโดรนกันน้ำ body มาใหม่นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ มี2 body ให้เลือกนะครับ มีสีดำ แล้วก็มีสีขาวนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ถือได้ว่าสวยงามมากๆครับนี่ สีขาวก็เป็นขาวฟ้านะครับ เท่ๆนะครับ กันน้ำได้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ส่วนลำนี้ก็เป็นสีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปบินกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาในส่วนของรีโมทนะครับ แบบนี้นะครับ นี่รีโมทก็น่ารักน่ารักครับ ที่สำคัญเลยนะเขาก็จะแถมนี่พวกอุปกรณ์สายชาร์จ USB มาให้ ใบพัดสำรองให้แล้วก็ขาตั้งให้นะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแบต LiPo ครับน่าเล่นมากๆครับ เดี๋ยวการบินจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะครับ Let's go โอเคครับ เดี๋ยวเราจะบินกันเลยนะครับ ว้าวนี่ บินง่ายมากๆเลยครับ โอ้โห ว้าว นี่ ไปใกล้ๆกล้องเลย โอ้โห นิ่งมากครับ สุดยอดมากครับ เล่นง่ายเล่นง่ายจริงๆนะตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับกันน้ำได้นะ ตัวนี้นะครับ นี่เราจะให้บินไปที่ไหนก็บินได้หมดนะครับแบบนี้นะ โอ้ยเย็นสบาย โอ้ย นี่ลอดอุโมงค์ก็ได้นะนี่ลอดอุโมงค์ปั๊บ ออกมาลอดอุโมงค์ปั๊บ ตีลังกาตีลังกา โอ้ย สบายสบายเข้าที่แคบช่องแคบๆก็ไปได้สบายนี่ โอ้ ว้าว ประมาณนี้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะครับเกียร์คือปุ่มนี้ เปลี่ยนเกียร์ที่ปุ่มนี้นะปุ่มนี้เปลี่ยนเกียร์นะกดปุ่มนี้ปั๊บเนี่ยเห็นไหม มันจะเร็วขึ้นครับเนี่ย นี้เลยนะครับ ว้าว เนี่ยได้หลายระดับเลยครับเนี่ย กดอีกทีนึงก็จะเป็นเกียร์ช้าๆนะครับบินธรรมดานะครับนิ่มๆนะครับแบบนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการบินโดรนนะครับโดรนกันน้ำได้ครับไม่มีกล้องนะครับราคาประหยัด ยังไงนะครับหากอยากได้นะครับโทรศัพท์กับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เลยนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้มแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta.